มาละ
มาแล้วอ่ะ
เออเฮ้ยไม่แหลกว่ะ
อ๋อ
easy เลยอ่ะ มันจะแหลกได้ไงเฮียปล่อยต้นไม้ก่อน สัตว์เอ้ย นี่มันเองต้นเดียวกูไอ้สัตว์ อี ไม่มี PVP ไม่มี PVP เรียบร้อย
ปิดอยู่
โอ้ยได้อะไรเยอะแยะขึ้นเลย แร็กทูนิกกับ
<laughs> สร้างตัวใหม่ไง
เราควรทำอะไรก่อน เราควรไปหาไอ้นั้นก่อน
ทำขวาน
อะไรนะ บอสแรกก่อน
บอส ไม่ สร้างขวานสร้างค้อนอะไรก่อน
ไม่เราจะได้อยู่แถวบอสแรกไงนึกออกไหม
อ๋อ
เออ
ตอนเนี้ยมึงไปคุยกับบ้านเลย
คุยกับไป ว่าไง
เนี่ยไอ้ไฟแรก
ขอเปิดไอ้นี้ก่อน
อยู่ใกล้ๆนี่รู้สึก
เอออยู่ใกล้ๆนกเฮีย
อ่าเนี่ยเรียบเรียบไป เรียบทะเลไปทางนี้ เชี่ยอยากต่อยกวางว่ะ <laughs> แต่ damage น้อย
เราต้องทำธนูเว้ยยังไงก็ต้องทำธนูอ่ะ
โอ้นี่ไง stone axe craft ได้เลย ครับก่อน
ถูก
แป๊บนึง
ต่อยหมูก่อนแต่ว่า
เอาไม้ปะเอาไม้ไป craft ปะ
ไม่กูขอหมูก่อน ขอหมูก่อนอีเหี้ยบัวขาวยากเฮ้ย
กวางวันนี้
เอาหินเนี่ยกูไม่เอาไม้หรอก หินต้นเกมหายากเว้ยไม่มีที่ขุด
ก็นั่นแหละถ้าเกิดชนะบอสหนึ่งก็มีที่ขุดแล้ว
อ๋อเออใช่ มันจะ drop จากกวางใช่ไหม antler น่ะ
ใช่ antler เรา drop จากกวางเท่านั้นเท่านั้นด้วยนะ
ก็เขากวางไงเหี้ย <laughs> ก็ต้อง drop จากกวางสิ
เฮ้ย
โอเค นี่แต่ตัวแรกได้แล้ววะ ได้ละอันแรก เรียบร้อย ตัดไม้ทำลายป่า
นี่กูต้องมาเป็น axe master อะไรอีกแล้วเนี่ย
มันต้องเลือกอาวุธก่อนตั้งแต่ต้นเกมใช่ไหม
ไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ยใช้ไปเรื่อยๆเดี๋ยว skill มันก็ขึ้นในตามเองนี่ไงเจอแล้ว เราต้องล่ากวางไว้ถ้าเกิดเราจะไปไอ้นั้นโพส
ไม่เราต้องทำธนูก่อนกูว่านะ
แค่สร้างบ้านดิ ใช่ไหม
สร้างเป็นเพิงดีกว่าไม่ต้องบ้านหรอก
เดินเดิน เดินเดินเดินไปแถวรังบอสก่อนไหม
ใช่ตอนแรก
แล้วก็เราก็ค่อยสร้างทาง
เราปักหลัก ไม่ต้องปักหลักยิ่งใหญ่ขนาดนั้นก็ได้กูว่าเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนึกออกไหม
ใช่
เอองั้นเราไปสร้างเพิงโง่ๆก่อนดีกว่า ตรงนี้มันมีเพิงนี้อยู่กูว่าเราใช้เพิงนี้ได้นี่หว่า
ไหนวะไปไกลแล้วนี่หว่า <laughs> แล้วด้วย อุ้ย แต่วิวสวยใช่ไหมเก็บเห็ดแป๊บ ขอกิน
เห็ดนี้จำเป็นกูบอกเลย โอ้แต่อยู่ไม่ได้ว่ะตรงนี้อยู่ไม่ได้แต่พังตรงนี้ออกดีกว่า
เออ เอออ๋อ
ไอ้เพิงเฮียนี้แม่งที่ตรงนี้แม่งโล่งเว้ยกูว่าเราทำเพิงตรงนี้ได้อะแล้วก็มันอยู่ห่างจากแท่นบอส ไหม ก็อยู่ห่าง
ก็ทำโต๊ะคราฟเลยไม่ดีกว่าวะ
นี่แล้ว
ไอ้เหี้ย
วันนี้ไม่พังเหรอวะ
เซตปุ่มเซตปุ่มจนชินเดี๋ยวตั้งไว้ crafting table
พังสักทีดิเว้ย
นี่มึงดูนะ <laughs>
อะไรวะ
คือมึงมีโต๊ะแล้วมึงก็เอา hammer งัดออกดิ
อ๋อจริงเออโอ้ยเหี้ยเพิ่งรู้เหรอไอ้สัตว์เออเหี้ยจีเนียสว่ะ อ่ะ
<laughs> นั่นคือเรามีโต๊ะ craft ไงเรางัดทุกอย่างได้แล้ว
อ๋อ
ตามใจอย่าง
เออไอพวกของที่มันเป็นแท่นพวกนี้นะ โอเค
เออ
เอา hammer มาก่อน แล้วก็ สร้างเป็นเพิงโง่ๆแล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวไปหา leather scrap ก่อน
นางหมูนางหมู
นางหมูนางหมู
ต้องย่องอ่ะ <laughs> ย่องอ๋อถ้าหมูมันไล่เรา
เฮ้ยหมูมันสู้ หมูมันหวดหมูมันหวดเออแค่หาหมูให้เจอก็พอละ
ใช่ใช่ใช่ กวางด้วยเราต้องใช้เขากวางไงนี่
ถ้าได้ธนูแล้วเราเอาธนูไปยิงเขาไปยิงกวางได้ไง
เออ
ดังนั้นกูคราฟธนูก่อน
ตั้งที่พักชั่วคราวก่อนนะ
ได้มึงทำมาแล้วกัน
ได้เลย
เออเดี๋ยวกูหาโอ้ยเหี้ยหมูเพียบเลยหมูเพียบเพียบจริงกูว่าแปดอันสบายสบาย
อุ๊ย กูลากกวางเองก็ได้ ต้นเกมอะคลับมันเป็นอาวุธที่ตีมอนแรงแรงกว่า
แรงกว่าเออทำขับมาได้ก็ได้วะ
แรงกว่าขวาน อุ้ยกวางเต็มเลย ต้องย่อง ไม่นะ
อุ้ยหมูดาวไอสัตว์ไอ้เหี้ยทุบกูทีเดียวตายเลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไปวัดเลยอะ
เออแล้วไอ้เหี้ยต้องไปเกิดตรงนั้นอีกไกลอีก ไม่ได้ทำจุด save ไว้เทีย
ไปวัดไม่ได้วางเตียงเลย
เออไม่ได้วางเตียง
หันหลังมาแต่ อืมตายจริงด้วยว่ะทีเดียวสวยสวยสวย ตายได้แล้วหนึ่งตัว
เฮ้ย leather scrap 9แล้ววะโอเค
โอเค
เท่าไหร่ละ
เราตั้งกองไฟในกองไฟก็อีกที
เออซ้อนไปเลยเฮ้ยทุบได้เนี่ยเออแยกออก
ก็
กูว่ากูสร้างที่นอนเพิ่มอีกว่ะ
ฝั่งไหนดี
เป็นที่นอนโง่เหมือนกัน โอเคทำไอ้นี่ละเตียง
วางหมดแล้วอ่ะแถวเรา
โอเคอันนี้ก็สร้างเอาขาดไม้เฮีย
ของมึงเตียงไหนวะ
กูกดไปแล้ว
<laughs> โอเค โอเคเอโอเค
โอเค
นี่เตียงกู ก็ โลวูชิลอ๋อใช้หนังหมูด้วยนี่หว่า
เอาลูก ใช้น้ำหมูเท่าไหร่
หกมันรู้สึก
อ่ะกูมี6พอดี เอาไปเลย
สี่
ก็
อืม โอ้ ใช้ wood tower ดีกว่าว่ะ ต้นเกมเราไม่ต้อง parry อะไรเยอะไอ้เหี้ย
หมดเหรอจัดไป
ใช้
ทำบูไดโลทำพลัง
โล่เทพ ฉันได้มาแล้วล่ะนะ โล่ที่แข็งแกร่งที่สุด
โอเค เจียชิริวนี่วะ
<laughs> มัน บล็อก damage ได้เยอะสู้กวางได้บล็อกกวางได้อยู่
แม้แต่
เออแล้วหนังกวาง
ยังไม่ได้เขาใช่ไหม
กวาง ใช่ใช่ไม่ได้เลยว่ะไอ้เหี้ยล่าไปสามตัวไม่ได้หลบทั้งอันเลย
ยัง ไม่ได้โทฟี่เลย
เอฟวีแบล็ก
โทฟี่ก็ไม่ได้เขาไม่ได้ไม่เป็นไรนอนก่อนไหม มืด
เออนอนก่อนก็ได้
ไปนอน
กลางคืนไม่ชอบ <laughs> เอ้า ทำไมกูนั่งวะ เฮ้ย อ๋อโอเค
โอเค ถึงเวลาล่ากวางเดี๋ยวกูไปล่ากวางเองเออช่วยกันล่าก็ได้
เอา โอเค
ช่วยกัน
เออได้ได้
ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
ช่วยช่วยกันนี่จะ ฝั่งไหนดีแยกกันไหมหานะ
เออ
น่าจะเร็วกว่า
มึงซ้ายกูขวาแล้วกันดูในแมปเอา
เออได้ได้ เดี๋ยวอ๋อซ้ายหมายถึงซ้ายแมปใช่ไหม
เออ
ได้ได้ ถึงบ้าน อย่างนี้ ติดพุงแล้วติดคลิ
โอเค ทำ โอเคแล้วก็ ที่ย่างเนื้อ
ว่าลองเล่นสายมีดดีกว่า
สายมีดมันก็ดีนะได้คลิ
อุ้ยเจอกวางสามตัวทีเดียว แต่ damage ไม่มีนี่ดิ
โอเค
ใจเย็น
โอเคย่างเนื้อครบแล้ว กูพร้อมแล้วเนี่ย
โอเค incoming
ดูดิว่าทำอะไรได้อีกมั้ง
เสียงอะไรวะ
อาหารไว้ตรงนี้แล้วกันชุบชุบ ชุบนั่น เดี๋ยวก่อน ได้เนื้อไอ้ได้ เพื่อมันทำเพื่อได้ป่าวะ มันทำไม่ได้ตัว
เดินไม่จำเป็นต้องเต็ม
เออ ข้าขอบูชายัน
สู้ได้อยู่แล้ว
อะไรวะ กวางสองหัว
เทพกวาง
จัดไปเลยปาบไป
มันหัวดิ
มาไอ้เหี้ย
ไปไหน
หัวหมูเอ้ยหัวกวางสองหัวเอ้ยมันมาตรงไหนโอ้ยตรงเนี้ยเจอกูไอ้เหี้ย
นู่นอยู่นู่น บล็อกอยู่ไหมวะ
ไม่อยู่หรอก สายฟ้าไงมันจะบล็อกเวทได้ไงวะ
บล็อกได้
แต่จริงเหรอ
<laughs> เออดู เห็นปะ
โอ้ยเหี้ยสุดยอดว่ะ
เฮ้ยบล็อกอยู่อ่ะ มันควิดมันควิดระวังระวัง
โอ้ยเหี้ย
อุ้ยกู
ปืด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 
กูเจ็บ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 อันนี้เจ็บ เดินเข้าไป
บอกว่ารักเธอ
แทง ตีสองครั้ง มันหนีมันหนี
โอ้ยหนันบอสกวางยังหนีเลยเหี้ยกระจอก ขอรีเตมิน่าแป๊บ
บล็อก มึงต้องหลบเองนะท่านี้กูหลบกูช่วยไม่ได้
เข้าใจเข้าใจกูจุกตลอดแหละ
เฮ้ยบล็อก โอเค stamina กูเพิ่มช้าหน่อย โอเคตีสามที อืมโอเคหรือกูเปลี่ยนเป็นขับดีวะน่าจะตีแรงกว่าวะ โอ้โหตีเบากว่าเยอะ <laughs> ใช้ขวานใช้ขวาน
คลับมันไม่ติดคลีปไหมวะมันติดตันไหม
อืมต้องตีด้านหลังอ่ะถึงจะแรง มันจะใช้ท่าใหญ่ อุ้ยมันขวิดเลยเหรอโอ้โห เหี้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แพทเทิร์นนี้
มูฟแม่งอ่านโคตรง่ายเลยเหี้ยคือเจอบอสเอลเดอร์นี่คือแบบโอ้โห <laughs> อย่างเหี้ย บอสกวางแม่งกระจอกเลย
มานี่มานี่ บึ้ม สองทีแล้วกัน เออ รอมันมาหาก็ได้ ท่าใช้ท่า อุ๊ย กูลืมเลยว่ามันใช้ท่าได้เลยนี่หว่าท่านี้ แดกเห็ดแป๊บ อันนี้มันทางตรง
โอ้ย
ถ้ามันยกล้อนานๆ <laughs> แสดงว่าใช้ท่าวงโอเคบล็อกได้
อ่ะ อันมูฟโอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นว่ะเฮ้ยอย่าพัง
เอ้ยต้นไม้ ระวัง
เออ
ไอ้เหี้ย มันขวิดต้นไม้หักเลยวะ หลีกไปหลีกไปควรจะแทง
เอ้ยเหี้ย
อุ้ยมันอุ้ยมันชนเดี๋ยว ชนแท่งไม้
กลัวอย่างเดียวคือต้นไม้เกมเหี้ยนี่
เกินเกิน เออ โอ้มันตัดไม้ให้เรา
โอเค easy จบ
เออ ไงล่ะ
อุกะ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  เนี่ยได้ Heart Antler ว่ะได้ Heart Antler ไปแก๊กเรียบร้อย
นี่ไงแอนเลอร์ไปที่ท่าน ไปรับพลังกัน
ไปที่แท่นก่อน
หรือหลับก่อน
ไม่ต้องหรอกเอ้ยเดี๋ยวค่อยนั้น
เออไป
แล้วเราต้องไปผจญภัยใน Black Forest ใช่ไหม
อู้อู้อู้
อุกะอุกะอุกะ จัดไปหนึ่ง
Come on bro อุ้ยเหี้ยแม่งทำไมตัวนี้มันเยอะ
ขอบูชา ครับ
Activate power Activate power
นี่ได้บัฟอะไรเหี้ยคุยเลยคุยคุยเลยคุยเลย
เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวเจ้ากาโง่ โอเค ออกขวาออกขวา
ไม่มีอะไรต้องทำเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
ไม้โอเคมีแล้ว
งั้น เราทิ้งแคมป์นี้แล้วกัน
เอาไว้นั้นเผื่อมาตัดไม้มาทำอะไร
พักแรมพักแรมแต่ว่าเดี๋ยวค่อย
ทีหลังเออ
ออก
ตั้งแคมป์ทิ้งไว้
ขวาใช่ไหมนำทางเลย อ่ะขวานี่ทางกูดีกว่าใช่ไหมโอเค
แบบ
ลุย อุกะอุกะอุกะ
เนี่ยตามทะเลไปน่าจะเจอ
เดี๋ยวก่อนไปเรานี่ก่อน อูกะอูกะ ไปแล้วเจอกัน งั้นเรา
งั้น
จะยึดบ้านนี้เป็นโซนที่เราอยู่หรือว่าเราจะหาโซนอื่น
ยกข้ามบนก็ได้นะ
ข้างบนนะ
หรือว่าหรือว่าตรงนี้ถ้าตรงนี้ปลอดภัยแน่
ตรงนี้นะ
แต่ถ้าข้างบนไหนน่าจะมีเกดราฟมาบุกบ้าง
ตรงนี้มันเป็นหลุมอะ กูอยากได้ที่มันโล่งๆแบบกูไม่ต้องขุดเพิ่มอะ
ไม่กูจัดพื้นได้ไม่เป็นไร
โอเคจัดพื้นได้ก็เอาเลยเอาตรงนี้ดีกว่า ที่มันกว้างดี
ตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะ ก็ ตัดไปแล้วหนึ่ง ก็ สุดยอดเฮ้ยโหมันขุดแบบนี้ได้เลยวะ
ได้
เพิ่งรู้หลัง
พวกเราอะใช้ไม่เป็นกันเว้ยตอนแรก
อ๋อ
คือมึงต้องยืนพื้นในระดับที่มึงต้องการเว้ย ถ้าเกิดมันมีตรงไหนที่เราขุดไม่ลงแสดงว่าเป็นหินมันต้องใช้จอบขุด
อ๋อเฮ้ย
อย่างตรงเนี้ยข้างหน้ากูนี่ขุดไม่ลงละ ต้องใช้ pickaxe
อืม
โอเค
โอเค จะกระทุบไอ้เหี้ยนี่ออก
อะไรไอ้ Blink Tiding เฮียอะไรวะ
ไอ้นกนะ
Landscape โอเคไม่มีอะไร
งั้นกูฝากหน้าที่สร้างให้มึงแล้วกันเอาไม้ไป
อ้าว
ไหนๆก็ทำเหี้ยนี้มาแล้ว
<laughs> อยากได้ฟลินต์อ่ะไอ้เหี้ยตัดไม้เร็วกว่านะเว้ย แต่ต้องไปหาแถวแม่น้ำอีก
flint axe อะ
เออ
ตอนนี้เอาบ้านให้เสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยออกเดินทางไปหา
ได้ได้
flint